กลับครับกลับ โอ้โห โคตรแรงเลยแล้วโดน Sonic Wave นี่กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
สวัสดีนะครับ ทุกคนเชื่อเรื่องความเข้ากันได้ของบุคคลหรือเปล่าครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับสำหรับความเข้ากันได้ของคนนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้รู้สึกเอะใจขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนจะมาถึงสถานการณ์นี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ดึงมาสักทีดิโว้ยบิดแข็ง อีดอกไม่ดึงสักที หัวสกิน อย่างสวยเลย เอา ฮัลโหล บิดแข็งไหวบ่นี่ โอ้โห ดึงแม่นชิบหายเลยวะ โอ้โห ฉันมีบิดแข็งไว้กินผลไม้ข้างบ้าน ฮัลโหล
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ เหมือนบิดแข็งเนี่ยจะยังเครื่องไม่ติดนะ ยังแบบ เครื่องยังไม่ร้อนนะ ดึงไม่เคยจะโดนเลยนะฮะ แต่ว่านะครับก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ชินเฉาเนี่ยได้ติ๊กว่าฉันกำลังจะไปนะ บิดแข็งของเราเนี่ยก็ได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมานะครับ แล้วปาฏิหาริย์ที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม
โจมตีก็โจมที เอาแล้วไปลากคลิปเข้าป่าปะโถไม่เอาแล้ว ปุ้งโอ้โหแม่งติดเกาะเฉา ไม่เห็นชินเฉาจริง กลับครับกลับ โอ้โห โคตรแรงเลยแล้วโดน Sonic Wave นี่กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
ก็นั่นแหละนะครับ หลังจากที่บิดแข็งเนี่ยได้สร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมานะ หลังจากที่ชินเฉาได้ติ๊ก ว่ากำลังมาที่นี่นะครับ เราก็ยังไขว่คว้าปาฏิหาริย์ของบิดแข็งเนี่ยที่เข้าไปพีชีพไว้ไม่ทันนะครับ ก็อยากจะขอโทษบิดแข็งจริงๆนะที่เราคว้าปาฏิหาริย์ไว้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่บิดแข็งได้สร้างปาฏิหาริย์ไปแล้วนะครับ ก็ยังเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นอีก เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะ
Are you all my personal dreams?
เออ สักทีเถอะ เฉามันไปไหนวะเนี่ย
Everything you know is in your mind.
ครับลุงพี่ไปแล้วครับ ผมเสียคลิปไปตัวหนึ่งเลยเนี่ย อันตรายเนี่ยเห็นเศรษฐกิจ ดึงมาบิด โอ้โห บิด บิด รูดโดนฮะ สวยครับ
Are you all my personal dream?
ออกมา ริเพโลเกิด
เป็นไงครับ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่บิดแข็งเครื่องเริ่มติดนะครับเขาก็มีการเข้าไป trade แล้วก็เข้าไปดึงได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับเนาะแล้วต้องบอกว่าเพื่อนเนี่ยก็เริ่มมา all in ด้านที่เราอยู่นะทำให้เราเนี่ยเก็บสกอร์ไปอีกเป็น 3-1 แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ turret กลางนะครับ เราเห็นตรงกลางเนี่ยกำลังเหมือนแอนนี่เนี่ยกำลังยื้อ fight อยู่นะครับ ก็เลยแบบ เราเข้าไปเติมแอนนี่ดีกว่านะเพื่อจะได้สกอร์หรือว่าทำเกมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แม่งไม่แตกโอ้โห แต่ดีที่มันโดนบิดแข็งกระซวกไส้แตกไปนะ เซราฟิน ข้างบนมีประเด็นหรือเปล่า
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าลีซินเนี่ยคงจะ โวยวายแล้วนะเฮ้ยมันมาเจอได้ไงนะครับ ตอนเล่นก็ขำไปด้วยนะครับแอบขำอยู่ในใจพอสมควรว่าแหมลีซินนายนี่โคตรดวงดีเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฉากในการ แย่งในส่วนของริเพอร์นะครับผมก็มาดูกันครับผมว่าจะมีการเสียชีพของใครไปบ้างนะจะเป็นทีมเราหรือจะเป็นฝั่งเขานะครับผม
ยังไงเพื่อน ยังไงชินเฉา ออกไปนู่นแล้วฮะ ได้ปะโอ้ยได้มา2ตัวเลยนะ ตายไปดิ เอ้ยไม่โดน ต้องช่วยเพื่อนก่อน รุดโดนสวย ต้องงี้ดิวะ Jhin แต่กระตุกนะไม่รู้คนดูจะกระตุกไหมเนี่ย ปุ้งแตกสวยงาม ต้องระวังเซราฟีนด้วยนะครับเวลาที่เขา ulti นี้ตายหมู่นะ อย่างนี้ไงฮะโอ้โหไม่ทันว่ะได้อยู่ได้เซตอยู่ ไปจัดการโอ้โหโดน ulti โดน ulti โอ้ยเกือบไปนะไปช่วยทันไหมนี่ เรายิงเจ็บอยู่นะ พุ่งไปไหนไม่รู้นะหลีซินอะ อันนี้ก็ดูนะ เอ้าตายห่าซะแล้วเพื่อน เข้ามาแล้วแฟดทำไมวะเพื่อน อู้ยยืนรับ damage ได้เหรอ โหดไปลูกพี่โหดไป เออโหดไปโหดไปไหน กลับก่อนนะ กลับก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อของแป๊บนึงซื้อ IE กันอยากได้ IE นะจะได้แรงๆหน่อย
ก็หลังจากที่หลายไฟท์ผ่านไปนะครับ เพื่อนๆคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นไปได้ด้วยดีไหมครับ หรือว่ามันจะไหลราบรื่นจนจบนะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันนะผม
โคตรแรง ปุ้งสวยครับ ยิงกันซื่อๆอย่างนี้เลย รู้โดน สวยบิดแข็งสวยสวยลูกสวย โอ้โหเซราฟินันตินะ ต้องให้เพื่อนมาออนะครับต้องให้เพื่อนมาออนะ เป็นแบบนี้อันตรายนะครับ หมอเธอ เฮล ด้านหลังเข้า แตก สวยปะ เฮล <laughs> โดยอันนี้ตบแตกไปแล้วฮะ สวยครับ กระตุกนะ ไม่รู้กระตุกกันหรือเปล่า จบเลยเพื่อนจบเลย ไม่ต้องเอาแล้ว บาลอนน่ะไม่ต้องเอาแล้ว มาจบเถอะ
คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เพื่อนเราเนี่ยไม่ยอมมาออนะ แยกฟาร์มนะครับเนาะไคสาก็ไปฟาร์มที่หนึ่งนะครับ ชินเฉาก็ยังไปที่หนึ่งทั้งๆที่เราก็ฆ่าได้แล้วนะครับ ก็ยังไม่มาออนะครับ ก็ยังรู้สึก เหมือนจะอยากฟาร์มอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเหมือนเกมยื้อให้เขามีของกลับมาจบตัวเองได้มากกว่านะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอ fight ไปหนักๆเข้านะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ตัวแตกไปดิ ไม่แตกทั้งทีฮะ เอาให้แตกไปครับ <laughs> แม่งโดนนัดสุดท้าย เฮ้ยทำไมกระตุกวะถามจริง เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ย โอ้โห แตก ระเบิด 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 โอ้โห จีจีว่ะ
ก็ตามสภาพนะครับอย่างที่เห็นนะเราพยายามประคองเลนประคองไฟไว้นะครับไม่ให้เขาออกมานะครับแต่ว่าการทำนี้ก็ไม่น่าทำนะเพราะว่าคนน้อยกว่านะครับทำให้เราสิ้นชีพไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มาออนะครับช่วงที่เราตายเนี่ยเวลานับถอยหลังเพื่อนก็ยังไม่มาออนะครับก็ยังแยกฟาร์มอยู่นะครับยังไม่มาทำเลนอยู่นะครับก็เลนดันลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับมาดูสภาพบ้านครับผมว่าเป็นยังไงนะ
โอ้ไม่โดน โอ้โห ผมไม่โดนนะครับ ถ้าไม่ออก็บาลอนทิ้งอะ ต้องรอเฉานะต้องรอเฉานะ ไม่เดี๋ยว รอป่าก่อน เฉาเคลียร์เลนอยู่ ไม่มีเฉาเอาไม่ได้นะครับ แม่งกระตุกจริงว่ะ ดึงมาดึงมาบิดแข้ง มาออทีเว้ย คือแม่งไม่มาออว่ะ จะฟาร์มไปยันปีหน้าไงวะเนี่ย
ก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับนะเราก็สดนะครับห้าวนะรู้ว่าคนน้อยก็ยังเข้าไปบวกนะครับแต่ว่าเพื่อนก็ยังไม่ได้มาออด้วยนะความผิดตรงนี้ต้องบอกเราพลาดนะเราพาเพื่อนไปตายนะก็ตามสภาพนั่นแหละนะครับผลจากการเข้าไปโซน ตรงหน้าบอลลอนไว้นะครับตรงนี้เนี่ยแอนนี่ก็ไม่สามารถปิด อินพีไปได้นะครับเหลือนิดเดียวก็น่าสงสารแอนนี่เหมือนกันนะที่พยายามทำให้นะ เก็บงานหลังจากที่เราทำพลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อนะครับผม
ทีนี้จบไม่ลงฮะจบไม่ลงคนมีแผงแล้วโดนเวฟปะเนี่ยโซนิกเวฟแม่นกันนะลีจิน โอเคฮะสวยแล้วนิดเดียวอันนี้กลับมาเล่นได้ดุมากแต่ตรงนี้เขามี carry นะอันนี้แล้วเรียบร้อย
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับนะหลังจากที่ไม่ยอมมาออกันนะครับสถานการณ์ก็ตึงเครียดนะเราพยายามติ๊กรวมเพื่อนนะครับให้มาโซนตรงบาลอนแล้วเอาบาลอนนะหลังจากที่เพื่อนไม่ออเนี่ยนะทำให้เขาเนี่ยเริ่มฟื้นฟูของนะครับเริ่มมีของเข้ามาทำให้เราเนี่ยเริ่มปิดยากขึ้นนะครับ ถ้าเราได้ buff บาลอนมาเนี่ยจะทำให้เราดันเลนง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าทำให้ creep แข็งแกร่งใช่ไหมในส่วนของ buff บาลอนนะครับมาดูว่าผมกับการโซนหน้าบาลอนนะครับกับการเล่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับผม
รุดโดนครับ สวยครับ ไคสาเป็นตัวที่แรงมากนะครับ เอ้า มาเถอะเพื่อน ได้ปะโอเคได้บอลลอนโอ้โห แตกยับไปยันนู่นเลย คือไม่มาออตั้งแต่แรกไง งงชีวิตทีม ไม่รู้จะฟาร์มไปทำอะไรเยอะแยะนะ คือจะฟาร์มไปใช้เล่นเกมหน้าจริงใช่ไหมเนี่ย โถเพื่อนมาออได้ปะ คือเราอยากจบแล้วเนี่ยมันกระตุก จบได้ฮะ จบได้ครับ จบแล้วฮะ โอเคสวย